ครับสวัสดีครับพ่อพ่อแม่แม่ครับ สวัสดีครับนะครับมื้อนี้ทีมงานภาพยนตร์เรื่องคายอ้อแล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ได้มีโอกาสถือว่ามาร่วม ส่งกำลังใจเด้อ มาร่วมเติมกำลังใจให้สำหรับผู้ประสบภัย อันนี้มาจากอำเภอ โอ้นะครับผู้ประสบภัยมาจากกันทรลักษณ์จะขอให้นะครับ ตลอดปลอดภัย
สวัสดีครับ ชุดที่สองครับ
ถ่ายรูปน้ำเนี่ย โอ้ยดัง เห็นเสมอเอาถ่ายรูป
ถ่ายหนู เดี๋ยวหนูขอไป
กล้อง ได้แล้วเนาะ เดี๋ยวทีละคนมาเลยครับได้แล้วเนาะ เอาทีละคนก่อนเอาแค่นี้นะ ขอให้ร่ำรวย ครับ เรื่อยละเรื่อยละ
นี่ไง
ไป
เดียวนี่ไง
มาครับมาถ่ายให้ ไปเลยครับ ไปเลยไปเลย
จักปีแล้วค่ะ
พวกแกสีได้จักเลือดหมูดิ
มาถ่ายรูปไหมมาเดี๋ยวพี่เอากล้องมาพี่ถ่ายให้มา
อันนั้นปะ จักเดือนแล้วเนี่ย ยังกินนมอยู่บ่ กินนมขวดอยู่บ่ เอ้า พี่ถามหน่อยทำไมไม่บอก
เฮียแตกเฮียแตก
อ้อน
เดี๋ยวนะ หนึ่งสอง
ป้าเหงื่อ
ฮ้อนเอาทิชชู่ให้เราเนี่ย เอาทิชชู่ให้ได้ทิชชู่ใส่
เอาน้ำข้างหน้าเลย น้ำข้างหน้าเลยก็ได้ เขาให้เธอลงน้ำ
ครับก็ตอนนี้นะครับคณะ ทีมงานนะครับทีมงานไทยอ้อนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับโดยการนำของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ได้ ร่วมนะครับมาบริจาคนะครับ ฉะนั้นนะครับที่พี่น้องนะครับที่ ผู้รับพักพิงนะครับ เดี๋ยวให้ลงมาข้างล่างนะครับยกเว้นผู้ป่วยติดเตียงนะครับ ให้มาเข้าแถวนะครับเข้าแถวนะครับ ทุกท่านเลยนะครับ รอ
พี่กินเป๊ปซี่เย็นๆ
วายคือกันละฮ้อน
เอากระดาษไปเลยเหรอ
ว่ายังไงนะครับ
เอาแบ่งกันกับแม่
การก่อนนะครับ ตอนนี้ก็มีการลง อยู่นะครับ
เอาแบบ
ตอนนี้ก็
ดูในทีวีไอ้นั่นคนนึง ยังเด็กอยู่เลยนะเนี่ยหล่อนะพ่อโจนี่
บรรยากาศศูนย์พักพิงครับ หรือ ไปด้วยได้ไหมครับ
ได้ครับแต่รถนั่งไม่ได้
ไปเดี๋ยวนี้เหรอ อืม ใช่ นะครับบรรยากาศจุดที่สองครับจังใดก็ฝากพ่อแม่ FC ไว้สำหรับนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนได้ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ